Topgun Maverick ความมันแบบไร้ที่ติกับนักบินรบในระดับตำนานสำหรับเรื่อง Topgun Maverick เป็นการกลับมาอีกครั้งกับบทบาทสำคัญของนักซิ่งเหนือฟ้านามว่า Maverick ที่นำแสดงโดยนักแสดงหน้าหล่อตลอดกาลอย่างทอมครูซภาพยนตร์ภาคต่อที่สานสัมพันธ์เชื่อมโยงมาอย่างไร้รอยต่อแม้ว่าคุณไม่เคยดูภาคแรกมาก่อนคุณก็จะสนุกไปกับมันได้ไม่ยาก Top Gun เป็นหนังที่นำเสนอออกมาได้อย่างลงตัวทั้งเรื่อง จังหวะความเร็วในการปูเรื่องและเล่าเรื่องของหนังไม่ยืดจนน่าเบื่อ มีความประณีตในการดึงอารมณ์ได้อย่างพอเหมาะ อินไปกับตัวละคร พร้อมด้วยบทที่น่าติดตาม ฉากแอคชั่นรวมไปถึงไฮไลท์ของเรื่องบอกเลยว่าโคตรลุ้น โคตรระทึก และโคตรบีบหัวใจ งานภาพงานเสียงไร้ที่ติ หนังถ่ายทอดออกมา เน้นให้คนดูมีอารมณ์ร่วมไปกับหนังอยู่ตลอดทั้งเรื่อง จนแทบทำเอาน้ำตาซึมออกมาแบบไม่รู้ตัวเลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถตามไปดูหนังเรื่องนี้ได้แล้วที่ เอช บี โอ Go ได้เลยนะครับ เพราะจะได้รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นอีกหนึ่งตำนานที่สุดประทับใจจริงๆหลังจากรับราชการเป็นนักบินระดับท็อปของกองทัพเรือมานานกว่า สามสิบ ปี พีท มาฟริก มิเชล ก็กลับมาสู่ที่ซึ่งเหมาะสมกับเขา เขานั้นกลับมาเป็นนักบินทดสอบผู้กล้าหาญและหลีกหนีจากความก้าวหน้าทางการงาน โดยเขากลับมาฝึกหน่วย Top Gun เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษในรูปแบบที่ยังไม่เคยมีนักบินที่ยังมีชีวิตคนไหนเคยเห็นมาก่อนมาฟริกต้องเผชิญกับเรือโทแบรดลีย์ แบรดชอว์หรือลูสเตอร์ ลูกชายเรือโทนิก แบรดชอว์หรือกูสเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเขาจะต้องพบกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ร่วมกับอดีตที่ตามหลอกหลอน และยังต้องเผชิญกับความกลัวที่ฝังลึกอยู่ และปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งภารกิจนี้ผู้ที่ได้รับเลือกให้ร่วมบินต้องเสียสละอย่างที่สุด